สวัสดี 19 มิถุนายน 2568 นะครับ ขณะนี้เวลา 8:37 น.เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้สำหรับเช้านี้กันนะฮะ ทองคำสำหรับวันนี้นะฮะ วันนี้ตลาดเปิดตัวขึ้นมานะครับ ก็ มีการยกตัวขึ้นไปนะ ช่วงเช้ามีการยกตัวขึ้นไปประมาณ 1,700 จุดครับนะฮะ เนื่องด้วยจากเมื่อคืนนะครับ มีการประกาศเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของอัตราดอกเบี้ยตอนตีหนึ่งนะฮะ สรุปแล้วนะครับ มีการคงอัตราดอกเบี้ยที่ 4.5% ซึ่งมีผลนะฮะทำให้ทองคำมีการกดตัวลง เนื่องด้วยจาก US ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้น สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็ 1 นาฬิกานะครับตี 1:30 นาทีก็จะมีการแถลงการของทาง FOMC กับทาง สื่อมวลชนด้วยนะฮะก็ส่งผลทำให้ทองคำเมื่อคืนนะฮะได้มีการเขาเรียกว่า ย่อตัวลงไปจากราคานี้นะครับลงมาประมาณ 2,900 จุดนะฮะก็ถือว่าเป็นราคาที่วิ่งอยู่ในกรอบไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับมีการเกิด low ใหม่ขึ้นมานะครับมีการลากไส้ low ตรงนี้นะฮะ เมื่อวานอยู่ในกรอบนี้ยังไม่วิ่งไปไหน นะฮะแล้วก็มีการ test ลงมาเรื่อยๆนะ test ลงมาเรื่อยๆก็ทำให้ทองคำ ยังมีโอกาสลงมา test ในราคา 3356 นะฮะยังมีโอกาสลงมา test ในราคา 3356 ได้อยู่ ถ้าวันนี้เขาจะย่อลงมาเพื่อขึ้นต่อก็โซน 3356 3343 ก็ยังมีโอกาสนะครับ เนื่องด้วยจากตอนนี้สถานการณ์ของ Parabolic SAR กดตัวลงมานะครับนะแล้วก็ทำให้มีการย่อตัวลงมา ถ้าเกิดว่าเขาจะ มีแรงขึ้นก็ต้องขึ้นไปยืนเหนือนะครับเม็ด Parabolic SAR ใน time frame 4 ชั่วโมงก่อนเกิด Parabolic SAR ไขว้กันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะถึงจะมีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นไป นะฮะเช้านี้ US ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นมาครับนะฮะกดดันทำให้ราคาทองคำมีการย่อตัวลงไปในช่วงเวลาตอนนี้ 8 นาฬิกานะครับ 8 นาฬิกาของประเทศไทยก็มีการย่อตัวลงไปนะฮะ มุมมองก็ในโซน 3356 3343 ก็ยังเป็นแนวรับที่สำคัญนะฮะ ถ้าทะลุ support 3 ในวันนี้ลงไป 3329 ก็ถือว่า 3339 ก็ถือว่า ก็มีโอกาสที่จะลงไปย่อตัวได้ ลึกโดยโซนนี้นะฮะ ถ้าจะลุ้น SL ก็ลุ้น low นี้นะ ถ้าจะลุ้น SL แล้วก็ ยังคงเขาเรียกว่า bet กับ โซน buy ในแถบของแนวรับ ที่มีความสำคัญนะครับของ low ที่เกิดใหม่หลายๆ low ตรงนี้นะครับ ก็มา test กันได้ แต่ทิศทางมีโอกาสขึ้นไหมมีโอกาสขึ้นอยู่นะครับทิศทาง time frame ใหญ่ของทองคำยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับแต่การย่อลงมาครั้งนี้ก็ต้องลงมาเพื่อปรับฐานแล้วก็ test ราคานะฮะในโซนนี้ ก็ถือว่า ในสัปดาห์นี้ทองคำยังวิ่งอยู่ในกรอบนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา นะฮะแล้วก็ย่อตัวลงไปประมาณ 8,900 จุดละนะฮะ 8,900 จุดละ ซึ่งวันนี้เป็นวันพฤหัสด้วยนะครับ พฤหัสกับวันศุกร์2วันนี้นะครับหลังจากที่เกิดโลเกิดขึ้นใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับในรอบสัปดาห์นี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ทองคำมีโอกาสที่จะยกตัวได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่มีสิทธิ์ที่จะต้องลงมา test แถวแถวโซนนี้ก่อนนะ ก็ที่ทางมุมมองของทองคำนะฮะก็อยู่ในโซนประมาณนี้นะครับข่าวที่มีผลกระทบกับทองคำสำหรับวันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ไม่มีข่าวนะครับเกี่ยวกับดอลลาร์สหรัฐเพราะว่าเมื่อคืนมีการแถลงการของทางเฟดไปเรียบร้อยแล้วส่วน วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็ ยังไม่มีอิทธิพล นะครับข่าวตัวไหน มากระตุ้นถ้าเกิดว่าอิทธิพลของการคงอัตราดอกเบี้ย ยังเป็นข่าวที่นักลงทุน ทั่วโลกจับตามองแล้วมีผลกระทบในค่ำคืนที่ผ่านมาก็ยังมีอิทธิพลที่จะกดดันราคาทองคำลงไปต่อได้ นะครับกดดันราคาทองคำลงไปต่อได้ เพราะฉะนั้น ก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเทรดเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีเรื่องของ สงครามด้วยนะ ฮะสงครามอิหร่านที่จะพาให้ ทองคำนะครับยกตัวขึ้นไปเหตุผลที่มีการ ลดตัวลงมาเนื่องด้วยจาก การตัดสินใจเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาแต่สิ่งที่มันจะ ทำให้ทองคำมีโอกาสบินขึ้นไปก็คือในส่วนของทางสงครามนะครับเกี่ยวกับทางอิหร่านนะ ฮะก็ เฝ้าติดตามเรื่องของสงครามด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทางสงครามทางการค้า เกี่ยวกับของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะที่จะต้องเข้ามาแทรกแซงสองข่าวนี้ส่งผลทำให้ทองคำมีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นกรอบนะสำหรับวันนี้ ในแนวของ Pivot ครับ Resistance 3 อยู่ที่ 3414 ครับ ส่วน Support 3 อยู่ที่ 3339 นะฮะก็อยู่ในกรอบนี้ นะอยู่ในกรอบนี้สำหรับสัปดาห์นี้ ระมัดระวังด้วยนะครับเป็นวันพฤหัสแล้วด้วยนะครับปลายสัปดาห์ เรามาดูคู่สกุลเงินกันบ้างนะครับสำหรับคู่สกุลเงิน เช้านี้ US ดอลลาร์แข็งค่าครับ JPY มีการแข็งค่าขึ้นมานะฮะ ในช่วงเช้านะครับมีการประกาศตัวเลขของทางนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียเราไปดูออสเตรเลียและนิวซีแลนด์กันนะครับนิวซีแลนด์และออสเตรเลียในเช้านี้นะครับ ออสเตรเลียพักตัวนะครับนิวซีแลนด์มีการอ่อนค่า นะฮะ ถือว่ายังไม่ชัดเจนในทิศทางที่จะไปแต่ว่านิวซีแลนด์อ่อนค่า นะฮะก็ยังเข้าโหมด sideway นะครับสำหรับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ในส่วนของข่าว บ่าย 2:30นะฮะมีฟรังสวิส แล้วก็ บ่าย 3 โมงมีฟรังสวิสนะฮะมีการตัดสินใจเรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีการคาดการณ์ตัวเลขออกมานะฮะในเรื่องของฟรังสวิส เป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ ถ้าคงอัตราดอกเบี้ย ก็ยัง หนุนให้ฟรังสวิสอาจจะยกตัวขึ้นไปแข็งค่าได้นะครับไม่มีตัวเลขคาดการณ์นะ ส่วน ยูโรในช่วงเวลา บ่าย 2:30นะฮะมีการประกาศของคุณลากาศประธานธนาคารกลางของยุโรปนะ แล้วก็ บ่าย 4 โมงก็จะมีการแถลงการนะครับมาเป็นระยะระยะนะครับในส่วนของยุโรปในช่วงบ่ายส่วนปอนด์ครับ ปอนด์มีการตัดสินใจเรื่องของอัตราดอกเบี้ยช่วง 6 โมงเย็นนะครับ GBP ก็จะมีผลในช่วงของ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป เพราะนั้นในส่วนของทางปอนด์เนี่ยอ่อนค่านะครับอ่อนค่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็มีการยกตัวในหลายๆส่วนของทาง GBP นะครับ ต้องลุ้นตอน 6 โมงเย็นนะครับเมื่อวานตอนบ่ายโมงก็มีนะตอนบ่ายโมงของ GBP ก็ มีการประกาศนะครับ มีการประกาศตัวเลขก็มีการ ตัวเลขออกมา คอ CPI ตอนบ่ายโมงก็ทำให้ตัวเลขแข็งค่าขึ้นมานะครับมีการย่อตัวลงมาบ้างเล็กน้อยแต่ก็ return กลับไปสู่สถานการณ์เดิมของทางปอนด์ก็ยัง ไม่สามารถยกตัวขึ้นมาเป็น uptrend ได้นะครับตอนนี้ยังอ่อนค่ากันอยู่นะฮะส่วนยูโรก็พักตัวอยู่ในเป็นโหมด sideway นะครับ US ดอลลาร์เช้านี้ยกตัวขึ้นมาแข็งค่าได้บ้างนะครับก็คือทั้ง UCAD UJ U ฟรังนะครับยกตัวขึ้นมาแข็งค่าเนื่องด้วยจาก US ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นNZD นะครับเริ่มย่อลงไปต่ำกว่า low ของเมื่อวานกันแล้วนะครับหลายๆคู่ JPY กดดันทำให้ GJ นะครับลดตัวลงไป JPY ยกตัวขึ้นไปบ้างนะฮะEJ นะครับก็ลดตัวลงไปนะครับโซน FD เป็นโซนเขาเรียกว่าโซน Fibo Day นะฮะก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมในส่วนของ Fibo ในการเทียบกับแท่ง Time Frame Day เกิดการเห็นภาพกราฟจากตัวเลขที่ปรากฏอยู่หน้า UnicornDashboard ส่วน D% ก็เป็นโซนของ Pivot นะที่นำมาตัดสินใจเรื่องของการเข้าออเดอร์กันได้ ตัวนี้ก็จะเป็น การพิจารณานะครับในการตัดสินใจเข้าออเดอร์ในโซนของคู่สกุลเงินนะครับ เนื่องด้วยจากภาพรวมของคู่สกุลเงินหรือ มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของ currency ทั่วโลกมีการตัดสินใจทำให้เราเห็นภาพรวมของทาง currency ทำให้สามารถที่จะเทรดในคู่สกุลเงินได้นะครับ UnicornDashboard UnicornPanel ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยเทรดเดอร์ในการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ